ณ ปัจจุบันค่าครองชีพสูงมาก การที่เราปลูกผักกินเองเนี่ย ปลูกกะเพรา ปลูกสะระแหน่ ปลูกมะเขือ ปลูกผักบุ้ง ปลูกมะกรูด ปลูก ถั่วพู ปลูกโหระพา ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ ปลูกมะนาว ปลูกกุ้ยช่าย คือการที่มีผักกินเองทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ ปลูกกระถิน คือก็ มีผักกินเองทั้งหมดเป็นเรื่องที่ดี เนี่ยปลูกมะละกอ การที่ปลูกผักกินเองทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก ปลูกพริก นี่แล้วก็พริกมีความสำคัญ ผักทุกชนิดที่เราปลูกไว้นี่ก็คือมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่มีผักเหล่านี้นะ อย่างเช่น เราอยากกินมะเขือก็คือ10บาทแล้วเนาะ อยากกินพริกก็คือ10บาท โหระพา คืออย่างต่ำอะคืออย่างพริก10บาท กะเพรา10บาท โหระพา10บาท มะกรูด10บาท คือหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างขึ้นก็หลายสิบนะ แต่การที่เราปลูกไว้เอง ปลูกไว้กินเองเนี่ย เขาเรียกว่ามีการประหยัดค่าใช้จ่าย ก็เรียกว่าดีนะ แล้วทำให้ มีเงินเหลือเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะเอาไปซื้อสิ่งของที่เราไม่สามารถจัดหาเองได้หรือปลูกเองได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เราก็จะได้มีค่าใช้จ่ายตลอด บางครั้งการดำรงชีวิตนี่ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆปัจจัย เพราะว่าในยุคนี้สมัยนี้ สิ่งสำคัญณปัจจุบันก็คือขึ้นอยู่หลายๆปัจจัย เพราะว่า เศรษฐกิจโลกก็เปลี่ยนสภาวะทางการตลาดหรือข้าวของอะไรก็แพงขึ้นทุกอย่างเปลี่ยนหมดเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนมากๆคราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ดูแลตัวเองไม่ช่วยเหลือตัวเองไม่หาผักอะไรมาปลูกให้ตัวเองกิน แบบนี้ก็คือมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนในการดำรงชีวิตนี่มากมายเลยเชียวเนี่ยอย่างเดี๋ยวเราจะเล่าถึงประโยชน์ที่เราปลูกเนาะ มะเขือพวงก็มีทั้งแกง มีทั้งแกงมีทั้งจิ้มน้ำพริกเนี่ยหลายหลายอย่างแล้วก็อย่างมะกรูดเนี่ยหลากหลายเมนูเลย ถั่วพูก็ได้เป็นบางเมนูบางคนกินเป็นกินไม่เป็นถั่วพูนี่ไม่มีความสำคัญนะแต่ผักบุ้งเนี่ยสำหรับบ้านอื่นไม่รู้นะบ้านเราเนี่ยเป็นกำลังหลักผักบุ้งนี่ได้หลากหลายเมนูแล้วกินประจำส่วนต้นกุ้ยช่ายนี่เราเองก็กินไม่ค่อยเป็นนะแล้วก็แต่ปลูกไว้ก็คือมีบ้างบางเมนูที่เอามาแทนต้นหอมเพื่อให้เป็นสีสันแต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นหลักนะ อย่าง ตะไคร้นี่เราไว้ย่างปลา ต้นข่าเอาไว้ตำพริกแกงเครื่องแกงแล้วก็ ต้มข่าไก่ แล้วก็ทำข้าวต้มอะไรประมาณเนี้ยกระเพรานี่ก็คือผัดกะเพราอะไร ก็คือทุกอย่างมีประโยชน์อย่างพริกเนี่ยสำคัญยิ่งเลยนะ โหระพาก็ได้หลากหลายเมนูสาระแหน่ก็เหมือนกัน แล้วสาระแหน่นี่หาซื้อยากนะเอาจริงๆแม่ค้าแม่ขายเขาไม่ค่อยเอามาเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อพอเอามา ก็เสียหายไปอะไรเงี้ยคนไม่ค่อยซื้อเขาก็เลยไม่ค่อยนำเข้ามา ถ้าเกิดปลูกทิ้งๆไว้เองอะไรอย่างนี้ก็ง่ายๆนะแล้วก็มีให้เรากินตลอดเนี่ยอย่างการที่ปลูกต้นผักบุ้งเนี่ยก็ง่ายๆเนี่ยปลูกเสร็จรื้อทิ้งรื้อทิ้งปลูกใหม่อย่างเงี้ยก็คือง่ายๆคือทุกอย่างมันง่ายถ้าเรามองว่าง่าย แต่ปัญหาของการปลูกผักนี่คือมันก็มีก็คือทุกคนต้องมีเนื้อที่ถ้าไม่มีเนื้อที่คือเนื้อที่เล็กน้อยอะไรอย่างงี้ก็จะปลูกไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราเช่าสถานที่มีเนื้อที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็พอที่จะ ปลูกผักปลูกอะไรกินเองได้เนาะ วันนี้เราก็ เล่าเรื่อง ไปเรื่อยเปื่อยนะวันนี้ไม่มีสาระใดๆก็เอาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่